รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สำหรับวันนี้นะคะ เพชรจะพาทุกคนไปทำกิจกรรมสนุกๆในไต้หวันกันต่อเลยค่ะ
姐姐，这个饮料中文怎么说？
水果茶。
OK，2、1。
สวัสดีค่ะ大家好欢迎大家观看จีนแจ่มจ้านตอนนี้ทุกคนอยู่กับรายการจีนแจ่มจ้านกับเพชรธนพรอนันทนาเกษมอีกเช่นเดิมค่ะสำหรับวันนี้นะคะเพชรจะพาทุกคนไปทำกิจกรรมสนุกๆในไต้หวันกันต่อเลยค่ะบอกเลยว่ากิจกรรมอัดแน่นมากจริงๆค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะเราต้องมาเติมพลังกันก่อนด้วยอาหารเย็นของเราวันนี้ค่ะอาหารเย็นภาษาจีนเรียกว่าหวานชั่นหวานชั่นนะคะมีเมนูน่ากินเยอะมากเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือข้าวต้มแล้วก็ไก่ย่างค่ะ ข้าวต้มค่ะ ภาษาจีนก็คือโจ โจ แปลว่าข้าวต้มนะคะ หรือจะเรียกว่าโจ๊กก็ได้นั่นเอง โจใช้คำเดียวกันเลยค่ะ ส่วนข้าวต้มนี้นะคะ เป็นเมนูเฉพาะของที่ไต้หวันเลยค่ะ มีชื่อว่าชื่อมู่หยูโจชื่อมู่หยูโจนะคะ โดยคำว่าชื่อมู่หยูแปลว่าปลานวลจันทร์ค่ะ เพราะฉะนั้นชื่อมู่หยูโจก็คือข้าวต้มปลานวลจันทร์นั่นเอง ข้าวต้มปลาค่ะ ส่วนไก่ย่างนะคะ ไก่ย่างภาษาจีนเรียกว่าเข่าจี้ เข่าจี้ โอ้โห เห็นแล้วหิวมากๆเลยค่ะ ส่วนเมนูนี้นะคะ ก็เป็นเมนูของไต้หวันเหมือนกันเลยค่ะ มีชื่อว่ากัวเมาชาลา กัวเมาชาลา คำว่ากัวเมานะคะ เป็นผักชนิดหนึ่งค่ะทุกคน ของไต้หวันเรียกว่ากัวเมานะคะ ส่วนภาษาไทยเนี่ยจะเรียกว่าผักกูดนั่นเองค่ะ ส่วนชาลาเราเคยรู้จักกันไปเมื่อตอนที่แล้วนะคะ ชาลาแปลว่าสลัดนั่นเอง ถ้าแปลตรงตัวนะคะ กัวเมาชาลาก็แปลว่าสลัดผักกูดนั่นเองนะคะ ส่วนเมนูนี้นะคะทุกคนเป็นเหมือนมันฝรั่งค่ะที่ top ด้วยมายองเนสแล้วก็กุ้งแห้งนะคะคำว่ามันฝรั่งค่ะภาษาจีนใช้ว่าถูโต้ ถูโต้ มันฝรั่ง ส่วนมายองเนสค่ะเรารู้กันอยู่แล้วนะคะก็คือต้านหวางเจียง ต้านหวางเจียง มายองเนสนะคะ ส่วนกุ้งแห้งค่ะใช้คำว่าเซียกันเซียกันกุ้งแห้งนะคะเซียแปลว่ากุ้งและกันแปลว่าแห้งนั่นเองค่ะ ส่วนเมนูนี้ค่ะก็คือหน่อไม้ค่ะทุกคนแล้วก็ top ด้วยชีสย่างคำว่าหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ภาษาจีนคือจูสุนจูสุนหน่อไม้นะคะ ส่วนชีสค่ะ คนไต้หวันเนี่ยจะเรียกทับศัพท์เลยเรียกว่าฉีซื่อฉีซื่อแปลว่าชีส ต่อมานะคะทุกคน เห็นเจ้าเครื่องนี้พอจะเดาออกไหมคะว่าเพชรกำลังจะทำอะไร ทำขนมสายไหมค่ะ อันนี้นะคะคือเครื่องทำขนมสายไหมนั่นเอง ภาษาจีนนะคะเรียกขนมสายไหมว่าเหมียนฮวาถังเหมียนฮวาถัง คำว่าเหมียนฮวาแปลว่าฝ้ายค่ะ ส่วนถังเพชรบอกไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ ถังแปลว่าน้ำตาลค่ะเหมียนฮวาถังก็คือน้ำตาลฝ้ายนะคะ หรือภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า cotton candy นั่นเองค่ะ ขนมสายไหมค่ะ เหมียนฮวาถัง วิธีการทำก็ดูไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะ เริ่มจากการที่เขาจะเอาน้ำตาลสีตามที่เราอยากได้เนี่ยใส่ลงไปในเครื่องนี้ ซึ่งเพชรก็เลือกสีฟ้าค่ะ สีฟ้าก็คือหลานเซ่อหลานเซ่อหลังจากนั้นนะคะ พอเครื่องทำงานเนี่ยก็จะมีเหมือนปุยเมฆขึ้นมา เราก็จะต้องรีบเอาไม้นะคะ หมุนรอบๆปุยเมฆให้น้ำตาลเกาะกับไม้ ตรงนี้เนี่ยจะต้องหมุนข้อมือให้ดีเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดทำไม่ดีแล้วเนี่ยอาจจะเป็นขนมสายไหมที่ออกมาไม่สวยเลยก็ได้ค่ะ
不要碰到铁锅，不然棉花糖会缩小。
棉花糖。
ส่วนประโยคภาษาจีนที่น่าสนใจนะคะ เรามาลองฟังเขาพูดกันดีกว่าค่ะ
不要碰到铁锅。
เขาบอกกับเพชรว่า不要碰到铁锅不要碰到铁锅คำว่า不要不要แปลว่าอย่านะคะ อย่า不要碰到ปกติเนี่ยจะแปลว่าพบหรือเจอนะคะ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยจะแปลว่าโดนนั่นเองนะคะ อย่าไปโดนประมาณนี้นะคะ铁锅铁锅铁锅ก็คือหม้อเหล็กนั่นเองค่ะ不要碰到铁锅อย่าไปโดนหม้อเหล็กล่ะ
不然棉花糖会缩小。
ต่อมานะคะทุกคน不然棉花糖会缩小不然棉花糖会缩小不然นะคะ不然แปลว่าไม่อย่างนั้น棉花糖ก็คือขนมสายไหมค่ะ缩小缩小แปลว่าหดเล็กลงค่ะ不然棉花糖会缩小ไม่อย่างนั้นขนมสายไหมก็จะหดเล็กลง ถัดมาค่ะเราจะมาเล่นไฟเย็นกันนะคะคำว่าไฟเย็นค่ะภาษาจีนเรียกว่า仙女棒仙女棒ซึ่งแปลตรงตัวว่าแท่งนางฟ้าค่ะคำว่าเซียนหนุ่แปลว่านางฟ้า ส่วนปังแปลว่าแท่งนะคะ ก็จะหมายถึงดอกไม้ไฟที่เป็นประกายเล็กๆนั่นเองค่ะ
One, two, three.
โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฝีมือเขา
นอกจากจะมีให้เราเล่นจุดไฟเย็นหรือว่าเซียนหยู่ปังแล้วนะคะ เขายังมีจุดพลุด้วยค่ะ และแน่นอนค่ะว่าเพชรจะไม่ใช่ผู้กล้าที่จะไปจุดพลุแน่นอนนะคะ ขอเป็นคนยืนให้กำลังใจอยู่ไกลๆดีกว่าค่ะ อันนี้เพชรก็ถ่ายให้เห็น reaction ตัวเองค่ะว่าพลุเสียงดังขนาดนี้เพชรมี reaction ยังไงบ้างนะคะ ส่วนตัวพลุแน่นอนค่ะว่าสวยมากๆเลยค่ะ ภาษาจีนนะคะเรียกพลุว่าเยียนฮวาเยียนฮวาแปลตรงตัวว่าดอกไม้ไฟนั่นเองค่ะเยียนฮวา
ทุกคนถัดไปนะคะ เพื่อนเราจะมาจุดพลุอันใหญ่ ซึ่งที่เขาบอกว่าให้เพชรอะถ่ายหน้าตัวเองไม่ต้องถ่ายพลุเพราะว่าเพชรอะพอเสียงดังปุ๊บพอพลุจุดปุ๊บเพชรแบบ <laughs> หน้าตลกมากเวลาตกใจ <laughs> เดี๋ยวไปดูกัน
เรามาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆกันต่อดีกว่าค่ะ เครื่องดื่มภาษาจีนเรียกว่า อินเลี่ยว อินเลี่ยว เครื่องดื่มค่ะ
姐姐，这个饮料中文怎么说？
水果茶。
水果茶。
เมนูนี้นะคะเขาเรียกว่า水果茶水果茶ค่ะ水果แปลว่าผลไม้ชาแปลว่าชา ซึ่งแปลตรงตัวเนี่ยก็ควรจะเป็นชาผลไม้ใช่ไหมคะ แต่ว่าพี่เขาบอกว่าถึงจะเรียกว่า水果茶แต่ไม่มีคาเฟอีนค่ะ กินได้นอนหลับแน่นอน สวัสดีวันใหม่ค่ะทุกคน早上好กิจกรรมในวันนี้นะคะ เราจะเดินขึ้นเขากันค่ะ และพี่ผู้ชายที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ก็คือไกด์ของเราค่ะคำว่าไกด์ภาษาจีนคือเต่าโหยวเต่าโหยว ก็จะเป็นคนพาเราขึ้นไปบนเขาด้านบนกันค่ะ เดินขึ้นมาไม่นานนะคะ ก็รู้สึก非常累非常累นะคะ เหนื่อยมากๆมากๆค่ะคำว่า非常แปลว่ามากๆมากๆ ส่วน累累แปลว่าเหนื่อยค่ะ非常累เหนื่อยมากๆ
ทุกคน มันเหนื่อยมาก มาไต้หวัน มาปีนเขา ได้ปีนจริงๆเลย เหนื่อย ปีนตั้งแต่เช้า ออกกำลังกาย ใครอยากมา ออกกำลังกายปีนเขา เรียนเชิญค่ะ
พี่ไกด์นะคะก็บอกกับเราว่าสำหรับทางขึ้นเขาตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนหรือฤดูหนาวเนี่ยก็จะรู้สึกเย็นสบายค่ะ เพราะว่าแสงอาทิตย์ส่องมาถึงน้อยมาก มารู้จักคำศัพท์ภาษาจีนกันดีกว่าค่ะคำว่าเขาหรือภูเขานะคะ ภาษาจีนเรียกว่าชันชันภูเขาค่ะ ส่วนการปีนเขานะคะ ปีนเขาคือผาชันผาชัน พระอาทิตย์นะคะก็คือไท่หยางไท่หยาง ส่วนฤดูร้อนค่ะก็คือ夏天夏天ส่วนฤดูหนาวก็คือ冬天冬天พอเดินมาถึงจุดนี้นะคะ เราก็จะได้มาหาอะไรเล่นกันค่ะ เราจะมานั่งขวาเชอกันค่ะคำว่าขวาแปลว่า ลื่นหรือเลื่อนนะคะ ส่วนเชอแปลว่ารถ ขวาเชอก็คือรถเลื่อนค่ะ เราจะมานั่งสิ่งนี้กัน นี่นะคะ พี่คนแรกก็จะเป็นตัวแทนลองนั่งให้เราดูก่อนค่ะ
加油คือจริงๆอ่ะพี่เขาบอกว่าเราสามารถ มือหนึ่งจับมือหนึ่งถือโทรศัพท์หรือกล้องไว้ได้ที่จะได้ถ่ายอย่างนี้ใช่ไหมแต่ไม่มีใครถือเลยเพราะว่ากลัว แต่เพชรคิดว่าเพชรจะลองดู เพราะว่าเพชรเคยไปเล่น zipline มาแล้ว แล้วถ้าเพชรผ่าน zipline มาได้ อันนี้ก็น่าจะ ได้อยู่ปะ พร้อมค่ะ พร้อมมาก so ready 哥哥有人掉过吗？
没有。
没有。โอเค ไม่เคยมีคนตก我会是第一次，第一个人。 <laughs> OK，二一。
เอาจริงนะคะทุกคนถึงแม้ว่าปีนเขาจะเหนื่อยเหนื่อยแต่เพชรก็ชอบค่ะ เพราะว่าเราจะต้องใส่ความพยายามเข้าไป เราถึงจะได้เห็นวิวสวยๆจากด้านบน เหมือนเป็นการบอกเราว่าในชีวิตจริงเราก็จะต้องพยายามให้มาก เพื่อให้ไปถึงจุดหมายที่อยู่ด้านบนค่ะ
เมื่อกี้นะคะ ไม่เห็นวิวเลยนะคะทุกคนเห็นแต่หน้าเพชรที่แบบ <laughs> อย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นว่าวิวมันสวยยังไงต้องมาเองนะคะ เย้
ตอนนี้เราก็เดินมาถึงด้านบนแล้วนะคะ โอ้โห เหนื่อยแค่ไหนทุกคนดูจากหน้าเพชรได้เลยค่ะ เหนื่อยจริงๆ非常累
来爬山记得
你刚才在你们住的地方就海拔120 公尺，171。
带水和鼻通。
ตอนนี้เราอยู่ในสวนฝรั่งค่ะทุกคน ฝรั่งเนี่ยคนไต้หวันเขาจะเรียกว่าป๋าเลอภาษาจีนคือป๋าเลอเนาะ ทุกคนจะสังเกตว่าฝรั่งของเขาเนี่ยจะมีถุงห่ออย่างนี้ไว้ใช่ไหมคะเขาบอกว่าเป็นเพราะว่า
来过来，过来。
การพวกแมลงอะไรพวกนี้นะคะ และอีกอย่างก็คือ มันจะทำให้ผิวของฝรั่งมันสวยกว่า แล้วเขาก็เปิดให้ดูเมื่อกี้คือสวยกว่าจริงๆนะคะ แล้วก็เวลาที่เราจะดูว่าฝรั่งสุกหรือยังไม่สุกนะคะ ตอนที่เราจะเก็บเนี่ยให้เราสังเกตว่า
这个拿开，
มันเป็น
你
สี
拿这样子拿开，
ออกเหลืองหรือยัง ถ้าออกเหลืองๆแล้ว คือมันไม่ใช่สีเหลืองนะ
拿着来，
แต่เป็นเขียวสว่างกว่าอย่างเงี้ย
很重哦。
คือมันสุกแบบพร้อมเก็บได้แล้ว แต่ถ้าเกิดว่ามันยังเขียวเป็นสีเขียวอยู่เลยเนี่ย
哈哈，
แสดงว่ามันยังไม่สุกเนาะยังเก็บไม่ได้นั่นเอง
好，慢慢慢放下来。
เดี๋ยวเราลองมาแบบเก็บฝรั่งกัน <laughs> อันนี้ทุกคน เราจะลองเก็บฝรั่ง เอ๊ะ จะมา拿出来吗
哎，拉下来也可以的。
อ๋อ
一手拿这个啊，
อ๋อ
一手把它拉下来，下面。
อ๋อ这样吗？
啊，对对，握着把它这样。
哦，OK and then
OK，拉下来就好了。
อ๋อโอเค ฝรั่ง ชอบฝรั่งค่ะ โอเค ทุกคนเรามาลองชิมฝรั่งแดงกันนะคะ
这个给你
วันก่อนเพชรกินเปรี้ยวมากแต่ว่าเขาบอกว่าอันนี้มันจะไม่เปรี้ยว
拿回家。
ไม่เปรี้ยวเลย หวาน เขาบอกว่าถ้าเกิดมันเปรี้ยวเนี่ยแสดงว่ามันอาจจะ ยังสุกไม่พอ แต่อันนี้มันสุกกำลังดี แล้วทุกคนดูฝรั่งของที่เนี่ยผิวเขาสวยมาก ดู อย่างนี้เลย แล้วดูสี ทุกคนมันมีรอยกัดฟันเพชรไปแล้ว <laughs> ขอโทษนะ แต่ว่าสีมันสวยมากดูสิ อร่อย 好吃。
เย้สำหรับในตอนนี้นะคะ เราก็ไปทำกิจกรรมหลากหลายกันมากๆในไต้หวันเลยค่ะ ตั้งแต่กินทำขนมสายไหมเล่นไฟเย็นดูพลุขึ้นเขาจนมาเก็บฝรั่งเลยนะคะ ทุกคนได้คำศัพท์ภาษาจีนคำไหนไปบ้างเอ่ยส่วนในตอนถัดไปเพชรจะพาไปทำอะไรอีก รอติดตามรายการจีนแจ่มจ้านในตอนถัดไปด้วยนะคะสำหรับตอนนี้เพชรไปแล้วล่ะค่ะ ใจเจียน